เมื่อย สบายดีพี่น้อง เมื่อยยังกับแก๊บวะ เมื่อยยังวะ ฮะ มาอีกเด้อพี่น้อง มาเที่ยวอีกเด้อ มาเที่ยวถ้ำช้างกับสาวต้อย เอื้อยป่าน
สบายดีพี่น้อง ใจ
น้อง เออ น้อง กอบไปพี่น้องเอาเรา เมื่อยน้องอ่ะ มันเมื่อยพี่น้องกอบ เมื่อยน้องเอา เพิ่นเบิ่งช้าง พอกอบไปมาส่งช้าง มาถ้ำช้างคือเก่าพี่น้อง
เมื่อยหลายนะ
เมื่อยหลายบ่
ไหว้ปู่เยอะย่าเยอะวะ ย่าเยอะปู่เยอะได้นี่ ย่าเยอะปู่เยอะ ปู่เยอะย่าเยอะ
ไหว้ก่อนพี่น้อง ไหว้ปู่เยอะย่าเยอะ
นั่งคักนั่นล่ะ แปลงขัน กระไพบ่แม่นลืมเลย ได้โทษเลยเนาะ ไปดอกเดียว ปู่ศรีสุทโธ อิน
ย่าเยอะปู่เยอะ พระฤาษีตาไฟ กล้วยกอบวะ คนน้อยเฮากะ
ยายใส่ละดอกนะ ตาน มาขอพร
นี่กะพระแม่นางธรณี เพิ่นขึ้นไปไหว้ ขอบฮักสงฮักษาได้ ถ้ำผาช้าง ให้เข็ดให้ยามให้อยู่ดีมีแฮง ปกป้องฮักษาลูกหลานมาเที่ยวมาชม
ไปลัดเลยบ่
เที่ยวถอยค่ะ เพิ่นได้ไต่โคมมาพี่น้อง มืดแฮง มาเข้าไปกับ หินเพชรหินย้อยพี่น้อง
ตลอดปลอดภัย
นี่ก็ช้างเงาะพี่น้อง คือบ่เงาะกว่าเก่าบ่ ส่ำเก่า
ใช่
ส่ำเก่าบ่
ส่ำเก่าเพิ่นนั่นแหละ
นี่จ้ะ
ช้าง
ใช่ช้างนี่
คนน้อยเฮากับพี่น้อง งมๆ เท่าๆ อยู่เลย ช้าง ไปไสนะ พุ้นช้างข้างหน้า พุ้นช้างอะ
อันนี้เบ้เอาใส่อันนี้
ช้างข้างหน้าพุ้นโลก โอ้โห น้ำ เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
อุตส่าห์
วิวเมืองท่าแขกเด้อพี่น้อง
พ่อฤาษี นางสีดา
วิวบรรยากาศทางลุ่ม
อันนี้แบบอู้เยอะๆ เยอะ จูงเนาะ
โอ้ พี่น้องคนน้อยค่ะ เข้ามาไว
ปวดไปหาอีกเนาะ
เฮ้ย ค่อยเด้อเฮ้ย เฮ้ย เบิ่งช้าง เห็นช้างแล้วพี่น้องเอ้ย ไปยัง โอ้ ผู้ชี้เลยผู้ โอ้ ชี้เลยผู้ โอ้ย ล้มเลย
โอ้ย ขึ้นได้
เอ้า ผู้ ซอกนั้น ซอกอันนี้ คนดื้อ
บ่ลิ้นหลายนะ
ค่อยได้เฮ้ย กิ้งได้เฮ้ย โอ้ ขาลงบาด ขาลงแล้วมีขาขึ้น
โอ้ยเด้อ
เออ จับไปด้วย เออ ไผกะเมื่อยพี่น้อง ลุยเอง ไผกะเมื่อยล่ะ
เจ้าก็ให้ย่อเลย บ่ได้ย่อ ข้อยก็บ่ได้ย่อ
เฮ็ดจุ่ม เข้ามาข้างในอีกพี่น้อง โอ้ย โอ้ เมื่อยแฮง ย่างมานั่งตุ่มมาพี่น้องเอ้ย
ฮอดเพิ่นละ ใบลาเพิ่นน่ะ ใบตำรา
เจ้าบอกย่อ
ใบตำราไม้เนาะ
มาเสี่ยงโชคพี่น้อง
เสื้อกับไผ่
ใส่ เอ้า ร้านมันของค่ะ
เรียกลูกเพิ่นก็มี รอตายเที่ยงมัน
เออ เขาเอาตู้แก้วมาใส่
มาเพียงบทสุดตังอันนี้เนาะ
พี่นั่นแม่ของค่ะ อันนั้นของเฮ็ดมา
นี่ก็อันนี้เพียง
ของอันลา
ลาฝ้าย
ของอันนั้น
อันนี้ของตำหูพี่น้อง ตำหู
ขอพรคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอพรให้ดี
นี่ก็ลา
ขอน้อยสิขอตีฆ้องเด้อ ให้ดังคือฆ้องคือกลอง บอกวาสนา สาธุ จะได้มีผู้
มานะกินเฟอพี่น้อง
มาเด้อ มาเด้อ
กินจิเบิดแล้วล่ะ เฟอจิเบิดละ อันนี้เราสั่งข้าวผัด ยิ่งแข้วอยู่นี่ยังพันแล้ว
ค่ะ เบิ่งหมู่กินอยู่น้ำลายออกๆ
เฟอเหลือแต่น้ำละ
หมูละอิ่มละ
มาพาป่าน พาแม่บุญมี พาสาวต้อยมาลิ้นอันนั้น มาอันชมอันพระอันถ้ำ ถ้ำช้างพี่น้อง
ถ้ำผาช้าง
ถ้ำผาช้าง อันนี้ก็เฟอกิ๊กก๊อบด้วยพี่น้อง เฟอกิ๊กก๊อบกินเฟอโห ใส่ใบถูอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
วิทย์พระก็เลยตก เรื่องเศษถุงเลยนะจ๊ะ
มาเบิ่งก๊อบแก๊บกินเฟอ
ใช่ จะกินที่กันน้ำก็
เฮ็ดมันไป
จะไม่หัว
สดสดสด บ่แม่นสดนี่
กินแล้วนะ ไปหาไปเฮ็ดกระปุก ไก่ก็มีเด้อ
มีตลาด
เห็นบ่หมู่ แม่เฒ่ามันเฮ็ดให้กินอยู่ แต่เฮียนได้สามีแล้วเนาะ ไปเฮียนอนุบาล
อืม
น้ำหมากไม้กับน้ำหมากฟองนะ จะเห็นบ่ เขาบดนะคะ เขาอันเฮ็ด เขา
อืม
จักเขาบด เห็นบ่ เขาตากแห้งแล้วเขาเฮ็ดเป็นสำเร็จรูปขาย
มะพร้าว
มะขามป้อม
ป้อม
คล้ายๆ กับส้มน้อยนะ เฮ็ดเป็นน้ำชา น้อย
ลูกกินเบิ่งก่อน
เฮามีมะม่วงคือบ้านเฮาแหละ ตากแห้ง
เออ
เป็นยาดีจังอาจารย์ ร้อนเด้อ นี่ ถ้า
หิวแฮงบ่ครับ
ข้าวผัดรวม
ข้าวผัด
กุ้ง
ข้าวผัดกุ้ง
แซ่บเด้อ
ฮะ แซ่บเด้อ
แซ่บเด้อ แซ่บเด้อ
จะหมดเอาเลยนะ
ก็เลยว่าอ่านเข้า
ก็เลยนะ ก็เลย
อ้างได้บ่เนาะ
เออ
อ้าง
กินอ้างเอา
ยังอีกจานหนึ่ง เขาคือบ่ผัดพร้อมเดียวเลยเนาะ
ฮะ เอาคนละแนว
น้ำเดียว
เนี่ยเดียว บ้านเฮาไปได้ก็ 10 บาท ได้ ได้
เดี๋ยวก็
ไม่เคยไม่เคย 13 13 บ่
ถามมาแล้ว ເອົາແລ້ວບໍ? 20,000 ພຸ້ນ. ໂອ້
ຕິດໜີ້ມັນຮຽນໄດ້ ຖາມມັນກໍໄດ້ຈ້າ.
ມາແລ້ວແມ່ບຸນມີ. ເພິ່ນຜັດເທື່ອລະໝໍ້ເນາະ ເພິ່ນຜັດເທື່ອລະໝໍ້ ເພິ່ນບໍ່ຜັດບາດດຽວ ເພິ່ນຜັດເທື່ອລະໝໍ້. ເປັນຕາແຊບ ສັ່ງບໍ່ເຮົາ.
ອີໝົດ ແຊບດີເນາະ. ບໍ່ງ່າຍນະເວີຍ. ບໍ່ມີ ບໍ່ມີວະ ມີແຕ່ມັນມັກເຈັບຜູ້ດຽວອະ.
ຮະ?
ບໍ່ມັກມ່ວງໃຫຍ່.
ບໍ່ມັກມ່ວງໃຫຍ່ບໍ່?
ບໍ່ມັກມ່ວງໄຮໂຊ.
ບໍ່ກອບ ມາມາລະ.
ເພິ່ນບໍ່ມັກມ່ວງໄຮໂຊພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນມັກແຕ່ບ່ວງທຳມະດາ ບ້ານໆເຮົາ. ແຊບໆ.
ມາເດີ.
ເຂົ້າເສັ້ນລຽບ ເຂົ້າເສັ້ນລຽບ. ອໍ ມີໝໍ ອໍ ນ້ອງນັ້ນນັ່ງ. ເຂົ້າເສັ້ນລຽບຕິ ຂ້າງບ່ອນນັ້ນ. ແມ່ນແຫຼະ ເຮົາເຄີຍໄປແລ້ວ ແລ້ວມັນມີບ່ອນ
ຊິພາເຈົ້າໄປທ່ຽວທ່າຝຣັ່ງ ເຄີຍໄປແລ້ວບໍ່? ນັ້ນ
ໄປ
ໄປຊະວະ.
ໄປຖືໂທລະສັບມາໃຫ້ເຮົາຖ່າຍ ເຂົາຖ່າຍ ເຄີຍເຫັນແລ້ວ.
ມານີ້ບໍ່ມາແລ້ວ
ລືມ ຖ່າຍກໍບອກອີກໄດ້ ໃນໂທລະສັບ ວ້າວ ທາງນີ້.